มันอยู่ในนั้นอะ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร อุ้ยวงรุดอุ้ย
นี
มึงฆ่าตัวตายทำไมเนี่ย
่ คาเองเนี่ยแหละ
เอาเหรอ ละโอ้กำลังนี่เลยอะ
เถื่อนไหมเอ้ยมาถ่ายตอนยิงดิโอ้โหเมื่อกี้อะ
เฮ้ยเพิ่งเข้าไปอย่ามันเกิด เฮ้ย
หลังหลังหลัง
โดน
มานี่มานี่มาถ่ายตรงนี้มาถ่ายดิมานี่
จะจะเลยอะไร หลาน
เอาอุตส่าห์จะยิงซ้ำให้ดู
อะโธอย่าอยู่ใกล้ไม่ดี เดี๋ยวโดนระเบิด
ไปก่อนเลยขอหยิบขนมกินเพิ่มกำลัง
โอ้โหเพิ่มกันละ เรียบร้อย
โอ้ยระเบิดมาเฮ้ย
เรียบร้อย <laughs> ลุงเก็บเองหมดเลยนะฮะ โอ้หลานดิ้นเลย
<laughs>
หลานดิ้นทำไมอ่ะ
เก่ง ยาก
เฮ้ยระเบิด
ตกลงไป เท่มาก
หลานช่วยด้วย โอ้ขอบใจมากหลานเอ้ยห้อยห้อยห้อย โอ้หลาน คุ้มกันไม่ดีเลยอะได้ไงกัน
เอาคลิปนี้ลงวันนี้นะ
ตรงวันนี้เหรอ
นู่นนู่นล้างล้าง
งั้นก็เอาคลิปเก่าออกแล้วกัน
เออเอาคลิปเก่าออก
แล้วแต่
ไม่ชอบอันนั้นรู้สึกไก่มาก
ไม่เป็นไรลงทั้งสองคลิปได้ไปเลย ไม่ได้เล่น Point Blank มานานแล้วไงฝีมือตกไปนาน
ไม่เอา
เอาสิจ๊ะ
อยากให้ครับ เอ็ม เอ็กซ์ Shot อะ ไอ้แคท อ้ายมันอยู่ไหน
เอ็กช็อตน่ะลืมไม่ได้เล่นนานแล้วรหัสตัวเก่าก็ จำไม่ได้แล้ว ดูขี้เกียจเล่นแล้ว เอ็กช็อตเอ็กช็อต
รหัสตัวเก่าอะเติมไปประมาณพันกว่า
ลุงก็เติมอุ้ย
พันกว่า
ข้างบนมึงไอ้ยโด เอ็มซี ปืนอะไรวะ เอ็ม สี่หรือ เอ็ม สามหรือเอ้ยสาม
เออ
เอ้ยเอ็ม
เฮ้ยมันมาแล้วนี่นี่นี่ เฮ้ยตัวอะไรอยู่ด้านล่างวะ
อุ้ย headshot มาไงอยู่นู่นโอ้โหชัดเลย
ก็บอกว่าอยู่ข้างล่างเนี่ยยิงให้อยู่
อ๋อโอเคโอเค ลุงเอาลุงไม่ค่อยเก่งไงลุงไม่
เอออ้าวลงมาตาย
ลงมาทำไม ลุงทำไมหลานรัก
<laughs>
เอาไม่ค่อยถนัดนะ เย็ดกระชื่อกระจอกเลยฮ่าฮ่า คนอะไรชื่อกระจอกวะ
แบงค์นี่มันนอน ไม่ไอ้แบงค์มันไปนอนเร็วจัง
เงี้ยอะไรนะเด็ก ทำไม
ป่ะ
โอ้โหแย่งลุงอีก
ระเบิดระเบิดนั่นตาย
<laughs> หลบทัน หลานเดี้ยง
มีการวิ่งเร็วไหม
ไม่มีไม่มี ลุงเพิ่งเล่นเนี่ย ตัวใหม่ด้วย ตัวเก่าน่ายศบ้างนะยศบ้างบ้างบ้างน้ำตาล แต่เปลี่ยนไปกาลิน่าก็ไม่เป็นไร
เอาบั้งข้าวหลามมาแล้วก็ใส่น้ำตาลลง
เฮ้ย โอ้โหมึงออกมาอีก ได
เอ้ย้เราเลือกคนกี่คนวะเนี่ยสามสามเปล่า
สาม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 
ทำไมมันยากจัง
อยู่ที่ควรสิ
อยู่โน่นนะยิงไม่ได้ยิงไม่โดน
ระวังระวัง
ถ้ายิงโดนเราให้สามล้านบาท
เฮ้ยหมวกหลุดโงก
เฮ้ยแม่แม่แม่นี่มีบุญคุณอันใหญ่
โอ้ย เอ็ม ซี เอหนึ่ง โอ้ปืนแดงด้วยโอ้เวรแล้ว
เอ้ยระเบิดอีกแล้วอือหือ
ปืนใหม่ระบบระแวงแล้วไง เริ่มระแวงแล้ว ลุงนี่สู้เหมือนสู้ใครไม่ได้เลยเนี่ย เจอปืนโหด
ไปเลยอ่ะ
เจอเทพทู
ส่วนใหญ่นี่ก็เห็นเขาเติมแต่ทูกันอะ
โอ้นั่นไงโดนซะงั้น มันก็ต้องเติมอยู่แล้วถ้าอยากเทพอะ แล้วก็ต้องใช้ถนัดด้วย
ไม่หมายถึงบัตรอะบัตรใช้เติมอุ้ยแม่ล่วงอีกแล้ว
ทูมันนี่ไง
ของหนูเถอะเติมทูมูฟเอาเลย
อ๋อ เฮ้ย
เออ หูมันไม่หนุกอะ
โอ้โห ได้เปลี่ยนก่อนมีภารกิจด้วย มันไม่ดูตรงไหนอะ
ได้ดิ ได้ผงชูรส
เกี่ยวอะไรผงชูรส
ผมจะได้บาง
มันเกี่ยวอะไรด้วยนะ
อีบ้าอีบ้าอือหืออีบ้า
โอ้โหกระจอกเก็บ
ไม่เล่นละ
ไม่กระจอกจริงๆเฮ้ยโอ้โห I love shot ตาย มี love shot ด้วย นี่เรื่องไรเฟิลจู่โจมป่ะวะเออไรเฟิลจู่โจม ทำไมไม่ขึ้นวะ เฮ้ยโอ้โหมาไง เค สี่ร้อย
เอ้ยเอ้ยมันอยู่โน่น
โอ้ชื่อลุงด้วยมันนักเลง กี่นี่เหรอกี่นาทีเนี่ยโอ้โห
อุ้ย โหแม่งลุม
ไม่เอาไม่เอานานๆน่ะ สักยี่สิบนาที เวลาน้อยไป
ไม่เอาเอาแบบเดียว ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราไกลกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ก็ไกลอยู่อะ โอ้โห เปิงอากาศอยู่นี่แหละนี่นี่แหละยศกะโหลกเพิ่งเล่น
อุ้ย
แต่ละคนแม่งปืนนั้นก็ชอบนะนะแต่จะซื้อหน่อย เหลือแค่สามหมื่นพอเอง
สนใจเล่นเกมอื่นไหมจ๊ะ
โน เกมนี้ก็เยอะอยู่แล้ว
ว่า เล่นเกมไหมเนี่ยอะไรวะ เกมอะไรอะ ทะเลทับบี้ยังลุ่งกว่าอีก ไม่เคยตายเลยนะพูดจริง
อ่า มาไหมหลาน เอ้าหลาน อุ้ย
อ้าวอุ้ย
หลานโดน headshot เลย อือหือ
ยืนเป็นเป้านิ่งให้เขายิง
กำลังลอยอยู่เลือดเหลือแปดยังไงต้องตายอยู่แล้ว
โอ้ย อุ้ย
เย็ด
มาอยู่ใกล้ๆกันดีจะได้เห็นตัวหนูด้วย
ก็ตัวไม่ต่างกันแหละ โอ้ headshot
ล้างแค้นได้แล้ว
ไรเฟิลจู่โจมมันไม่นี่วะ ไรเฟิลซุ่มยิงอ๋อไรเฟิลซุ่มยิงแป๊บนึง
เออ
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน โอ้โหหงายเงือบ หลานเอ้ย
ไหนถ่ายถ่ายดิถ่ายดิ
เฮ้ย
ไปนู่น
ตายตาย
นี่ headshot headshot
โอ้แม่นแม่นแม่นแต่เห็นเมื่อกี้โดนยิงพอดีอ้ว
แบบ ไม่ได้ตั้งใจเลยอะอยู่ดีๆมันได้ headshot เอง
อุ้ย
ว้ายยิงก็ไม่แม่นอืมนี
โห่โทษหลาน ลุงฝีมือตกไปแล้ว ไม่ได้เล่นนานเฮ้ย
อยู่ที่สองแล้วเอ้ยระเบิดมาตอนไหนไม่บอกกันเลย
จ้าจ้า ไม่รู้มีคนมาฟ้างมาแล้ว
อ๋อคันน่ะ
ไม่ตายต้องซื้อ sniper ใหม่แล้วมั้งอะ เยดโดโคล่ามา เลือดเหลือสิบสามไม่รอดอยู่แล้วล่ะ ไม่หนักเหมือนวะ
ให้ตายเหอะโรบิน แล้วก็ตูม
โอ้โหเปลี่ยนปืนเลยกู ได้
ไป
เค วัน ดีกว่าระวังไม่อยู่แถวเราหนึ่งตัว อืม โอ้โหว่าไงอยู่ไหนกัน เอ็ม พี เจ็ด อ๋อจำได้ละเดี๋ยวไปซื้อซะหน่อย ชอบชอบใช้ดีมันนิ่ง เป้ามันนิ่งดี ปาไปก่อนเผื่อลุ้น
กระจกแม่งก็ไม่มี เอออู้ตกลงมาตาย
ไอ้ห่าอุ้ยมึงใกล้จะตายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย อื้อหือ
โอ้โห
นี่
โอ้โหไม่ยิงไม่ตายวะ
สงสัยเขาจะแม่นเนี่ย สงสัยเขาจะเมเมฟเลยนะ เจอไก่ไก่ ไก่พัฒนาโอ้
หลังหลัง
โอ้
อ้าว
ตายสิบเจ็ดฆ่าได้สิบห้าเองโอ้โหลุงลุงเริ่มกากแล้วตอนเนี้ย โทษโทษโทษ คนอื่นเขาก็เทพอย่างเงี้ยแหละ คนอื่นเขาไม่ได้แม่นกว่าเรา
ตัวเองกากหรือคนอื่นเทพอุ้ย ไม่ชอบเลยเวลาล่วงนะ
อ้าวหลานหายไปไหนแล้ววะอ๋อหลานอยู่นู่น
โอ้ปืนนี่ก็ไม่ค่อยจะดีดเลย
อ้าวเยสผ่านแล้ว
อ้าว
แล้วเวลามันน้อยต้องปรับ นี่เจอหนึ่งตัวไปไหนไปไหน
อยา
เหลือ เอ้าคนคอมาอุ้ย อย่าปรับแดงแม่งเลยแม่งเอ้ย นั่นก็ตึ๊ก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  นั่นไงควิกควิกอุ้ย สอง ออกมาสองเลยเหรอ
ออกมาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงไม่ถนัดป่ะนะ
โอ้ตาย
<laughs> เจออีคิวอีคิวเจออีคิว เจออีคิว
ไอคิวสั่งมาเล่นเกมได้ไงเนี่ยมันไม่เป็นนั่งสมาธิ
ไม่รู้ อุ้ยหวานเลย
<laughs> ยิงรัว
ไม่แม่นเลย ฝีมือตกไปนานเลย เอาลูกศรล้านเองทั้งนั้น เฮ้ย ยิงทำไมไม่ตายเมื่อกี้
อะไร
อ้าวว่าไง
ไม่รู้
ได้
<laughs>
ห้าต่อห้าแล้วนะ
รู้สึกสติช้ามาก
ไม่ยิงไม่ตายสงสัยแหลกแน่เลย
ถ้า X shot อะหนึ่งหนึ่งได้
เก่ง
แต่เกมนี้ไม่เอา
ทำไมอ่ะ เราต้องหนึ่งหนึ่งด้วย X shot
ก็ถนัด X shot มากกว่า
โอ้ท่าน X shot ด้วยแต่พี่แต่ลุงไม่เล่นแล้วกัน ลุงขอผ่านพี่เกียรติสมัครเกมเยอะ โอ้โหได้เป็นปืน
ไม่ทันไม่ทัน
เอาจริงกันลาแล้วนะ จะเดี๋ยวลุงจะไฟละ จะไฟเหรอหลานรัก ช่วงนี้ฮอตหลานได้
เจอได้หลังเซเว่นปิด
โอ้โหเซเมนติดหลังห้องน้ำไหมล่ะ ฮึบ เฮ้ยลวก
X shot อีกแล้วอะฮะ
ระเบิดตัวเองล่วงเอง <laughs> ทุเรศมาก ไม่ได้ต้องนำให้ได้ครับ อย่าแพ้หลานจะวะจะแย่
เจอแล้ว อุ้ยแม่ล่วง โหโดนไล่หลัง
มันอยู่ไหนหนึ่ง
ขอไปกินน้ำสักครู่
เฮ้ยมันไม่ตายวะ เฮ้ย คุมโป้ป่ะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ห่าเนี่ยมันไม่ตายอะไรวะ ไอ้เชี่ย ไม่ไม่ตาย ออกออกออกไปแล้วเออเหลือคนเดียวเสร็จ ได้เวลาแดกไก่แล้ว ไหนวะไหนนะ
โอ้โหบังอาจ
ไปจีบหลานฟรีมันอร่อยอย่างนี้นี่เอง
ยิงไปกี่ตัวเมื่อกี้
ไอ้ลุงลุงหลานงงอู้ โอ้มันจะควิกๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหกินมาม่าเลยครับ
อืม
เดี๋ยว
ช่องคลิกก็ไม่บอก
เดี๋ยวหลานใจเย็น
มันไม่โดนวะ
เฮ้ยโอ้ย ไม่น่าใช้มีดเลย เวละเวละ
กราก
สิบเอ็ดกับสิบหก ได้หลานรัก เดี๋ยว แอบทำไมหลาน เอา
<laughs> เห็นด้วยเหรอ
นิดเดียวยังเห็นนะครับ
เฮ้ยมีตัวฟรีเว้ย
มีตัวฟรีอ่ะลุงไม่ให้อ่ะ เอาจ้า
อุ้ย เอ้ยแม่จ๋า
โอ้โห นำเก็บลุงเยอะโอ้โหลุมลุงนี่ว่า เวงงอกแล้ว
เวนงอก็ไปทำเวนดิ อ้าว มันออกไปแล้ว
นั่นแหละก็ถึงได้บอกว่าเวงงอกแล้ว
อืมมันน่าจะมาเป็นตัวฟรีค่ะ
ไม่ดีไม่ดี ลุงก็แพ้ดิ ไม่ดี
ก็ดีอะเด
ไม่ดี
เด
วู้ฮู้
อุ้ยใครยิงอ่ะ ใครยิงหนู ไม่ออกมา อุ้ย
ไม่ได้แล้วหลาน
ไม่ เซ็ง
มันอยู่ไม่ได้นะหลานเว้ย เฮ้ย
หรอ
โอ้โหโกดไปมันยังมาจากมายังไง มาเป็นโกดเลย มึงจะออกเข้าใหม่เพื่ออะไรวะเนี่ย โอ้โหมึงลบสถิติเหรอไอ้แม่ เมื่อกี้กำลังบุกกับหลานกำลังมันเลย อ๋อเลยกันนี่อีกโอ้เยี่ยม ไอ้ห่าแหลกแหลกของมึงเนี้ยก็สบายละ ดูดิหลานหายไปไหนวะ หลานหายเวน
ปู่อยู่ไหนล่ะ
ลุงหาไม่เจอวะ หลานหายไปไหนวะเนี่ย เวลาจะแพ้หลาน
เจอแล้ว
อืมได้หลานหลานนำก็เท่านั้นแหละ โอ้ยเวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีแพ้หลานแน่เลยวะ โอ้เวลามันน้อยอะไม่ได้อะได้ไง หลานขี้โกงอะ
ต้องถ่วงเวลาไว้ไม่ให้ยิง
เก็บคิวเยอะดีกว่าถึงจะชนะ
อุ้ย เกมนี้เขาก็ทำเลือดสาดได้แบบสุดยอดมาก อย่ายิงหนูเบย ยิงเหรอ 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 อุ้ยแม่ล่วงเลย หูอย่าลุมด
ลุมไม่ลุมีไม่ได้หรอกต้องชนะดูดิโอ้โหหลานนั่นไงแพ้แหละ
เย
เท่านั้น
่